ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็เข้ามาอยู่ในช่อง Nuvee Official เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เนี่ยเนยจะมาเปิดตัวสินค้าตัวใหม่ของร้านนะคะ จริงๆเนี่ยเนยเปิดขายไปแล้วใน IG แล้วเนยก็ลองทาลองใช้เองมาสักพักแล้ว แล้วรู้สึกดีมากๆเลย ก็เลยแบบว่า มาเปิดตัวใน YouTube แล้วกัน คือเนยเนี่ยก็คือขายไปใน IG แล้วในเพจแล้วขายไปทุกช่องทางแล้ว ก็คือไม่ได้มาเปิดตัวทาง YouTube นะคะ วันนี้ก็คือถือว่าเป็นการเปิดตัวแบบ Official แบบเป็นทางการเลยนะคะทุกคน นั่นก็คือตัวนี้นะคะทุกคนนี่เลย อาโมนิซิงค์ กระปุกสีฟ้าตัวนี้นะคะ กล้องไม่โฟกัสเลย <laughs> ก็คือตัวนี้นะคะ อยากจะบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยช่วยเรื่องอะไรบ้าง ก็คือตัวนี้เนี่ยจะเน้นเรื่องสิวแล้วก็เรื่องผมร่วงนะคะสำหรับใครที่แบบมีปัญหาพวกนี้เนาะเดี๋ยวเนยจะเล่าประสบการณ์ให้ฟัง คืออย่างที่บอกว่าเนยเนี่ยไม่ใช่อย่างที่บอกอย่างที่ทุกคนเห็นว่าเนยไม่ได้เป็นคนเป็นสิว แต่ว่าเนยเป็นคนผมร่วงหนักมากค่ะ เนยเนี่ยผมยาวใช่ไหมทุกคน แล้วเนี่ยตอนเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยเป็นเลยผมร่วง ผมแข็งแรงมาตลอด คือเนยเนี่ยใช้แชมพูตัวไหนก็ได้ ผมไม่เคยร่วงนะคะทุกคน แต่พอแบบว่าอายุแบบ 24-25 มาเนี่ย คือเนยเนี่ยผมร่วงหนักมากทุกคน เนยต้องแบบพยายามแบบเปลี่ยนแชมพูมาประจำเลย เพื่อที่จะแบบไม่ให้ผมมันร่วงใช่ปะนั่นแหละทุกคน แล้วคราวนี้มาเจอ อาโมนิซิงค์ ลองกินไปผมร่วงน้อยลงมาก คือปกติอะผมจะร่วงเป็นแบบ กำมืออะทุกคน แต่คราวเนี้ยแบบมันแบบเวลาสางอะไรเงี้ย มันไม่ติดมือมาเลย เมื่อก่อนนี่คือแบบร่วงเต็มห้องอะทุกคน กวดทีคือคิดว่าตัวเองเป็นมะเร็งอะ เก็ตป่ะ เวลาสระผมคือแบบเยอะมาก เป็นแบบ กำมือ ทุกวันนี้คือเส้นสองเส้นอะ คือแบบให้ร่วงแค่เป็นแค่ธรรมชาติอะทุกคน เพราะว่าในทานอาโมนิซิงค์อะทุกคน ตัวนี้คือช่วยได้มากๆอะทุกคน แล้วที่สำคัญสิวอะเนี่ยอาจจะเห็นไม่ชัด เพราะด้วยความที่เนยไม่ได้เป็นคนเป็นสิวเนาะ แต่ว่าที่เห็นชัดได้เลยก็คือเนยเนี่ยเป็นสิวอุดตัน1เม็ดตรงนี้ค่ะทุกคน ทุกคนน่าจะยังมองไม่เห็นนะ เพราะมันยุบลงเยอะมากๆแล้ว ตอนแรกอะเนยเป็นสิวแบบเม็ดใหญ่มาก เม็ดเริ่มใหญ่แล้ว มันเหมือนเริ่มใกล้จะแตกแล้ว ทุกคนเข้าใจคำว่าสิวอุดตันใช่ไหม สิวอุดตันอะมันอะไรอะ สิวอุดตันอะ ถ้าเกิดมันไม่แตกเองอะ เราก็ต้องไปกดเพื่อที่จะให้มันหายใช่ปะ แต่พอเนยกินอาโมนิซิงค์อะ มันยุบลงเว้ยทุกคน คือสิวอุดตันเม็ดนั้นอะมันยุบลงแล้วมันเล็กลงกว่าเดิมเนยแบบตกใจเนยแบบเฮ้ยมันช่วยได้จริงอะ คือมันแบบอึ้งมากเนยแบบโอ้โหไม่ได้แล้วฉันต้องเอามาขาย คืออยากจะบอกต่อมากๆนะคะทุกคนนี่แหละ อันนี้คือประสบการณ์ตรงที่เนยเจอมา แล้วรีวิวก็คือแน่นมากเนยจะขึ้นไว้ให้ตึ๊ดๆๆๆขึ้นไว้ให้นะคะทุกคนว่าแบบรีวิวแน่นมาก หรือว่าถ้าเกิดใครอยากไปดูรีวิวใน IG หรือในเพจก็คือเข้าไปดูได้นะคะ Nuvee Official พิมพ์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเนยจะขึ้นไว้ให้ สำหรับใครที่ฟังเนยมา3นาทีเนี่ยแล้วแบบเฮ้ยเริ่มสนใจแล้วอะไรเงี้ยเนยจะบอกเลยว่าใครที่มีปัญหาสิวนะคะ สิวหัวหนอง สิวอุดตัน สิวอักเสบ สิวแบบสิวฮอร์โมน สิวอะไรแบบเนี้ยทุกคนที่มันแบบรักษายากๆอ่ะ ตัวนี้คือเอาอยู่มากๆ คือช่วยได้มากๆนะคะทุกคน แล้วก็ใครที่มีปัญหาแบบ หน้ามัน ตัวนี้เนี่ยจะช่วยไปปรับสมดุลบนใบหน้าให้มีความสมดุลมากขึ้น ให้แบบหน้ามันน้อยลงนะคะทุกคน แล้วก็ใครที่มีปัญหาผมร่วง ผมไม่แข็งแรง แนะนำเลยว่าอาโมนิซิงค์กระปุกสีฟ้าของแบรนด์ shining ช่วยได้มากๆ ใครที่มีปัญหาพวกนี้แนะนำเลยว่าควรทานมากๆนะคะทุกคน 1 กระปุกเนี่ยมี 30 เม็ดทานได้ 1 เดือน ราคา 290 บาท ซื้อ 2 กระปุกในจัดส่งให้ฟรี 3 กระปุก 780 บาทจัดส่งฟรี 4 กระปุก 1,000 บาทจัดส่งฟรีนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเนยจะให้ดูเม็ด คือเม็ดเนี่ยจะใหญ่กว่า พวกแอลกูต้า ทั่วไปนะคะทุกคน แต่ว่าทานไม่ยากนะ เม็ดแค่นี้เอง เห็นปะ แค่ทานวันละ1เม็ดพร้อมอาหารเช้าหรือว่าหลังอาหารเช้านะคะทุกคน โอเค ใครที่สนใจสั่งซื้อเดี๋ยวเนยจะทิ้ง ที่อยู่การสั่งซื้อไว้ให้ในคลิปวิดีโอนี้หรือว่าใต้ description นะคะ ทุกคนสามารถแบบว่า add ไลน์มาสั่งซื้อกับเนยได้เลย หรือว่าจะ เข้าไปกดใน Line Shopping หรือว่า Line Shopee หรือใน Shopee ได้เลยนะคะทุกคน โอ้ยชื่อมันเหมือนกันนะ โอเคค่ะ วันนี้เนยก็ไปแล้ว ใครที่สนใจก็คือทักมาสั่งซื้อได้เลย หรือว่าจะทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะทุกคน คือเนยตอบไวใจดีมากๆ อีกช่องทางนึงก็คือจิ้มลิงก์ ใต้ description หรือว่าใต้คอมเมนต์ทักมาสั่งซื้อได้เลยนะคะ วันนี้เนยก็ไปแล้วก็คือฝากน้องอาโมนีกระปุกนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ คือน้องแบบน้องดีน้องเลิศน้องปังเลยอยากให้ทุกคนแบบได้มาลองกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ